ดีค่ะทุกคนเปิดต้นคลิปก็มี เอฟ ซี เชิญมาพอดีเลย โอเคนะคะทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาทำคลิปนะคะเราไม่ได้เข้ามาเล่นกับใครนะคะ ก็ขออนุญาตออกก่อนนะคะอย่าเข้าใจเราผิดนะ ก็คือตอนนี้เหมือนเน็ตเรามันไม่ดีนะทุกคนเดี๋ยวเราขอออกไปเชื่อมเน็ตก่อนก็คือ ฟรีไฟ อะทุกคนมันมันใกล้รีแรงแล้วใช่ปะก็คือแรงใหญ่อะทุกคนเนี่ย อีกกี่วัน อีกสามวันทุกคน อีกสามวันเองทุกคน ตั้งแต่มันอัปเดตนะคะทุกคนเราก็ยังไม่ได้เข้าไปเล่นหมาป่าได้เลย เพราะว่าถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับหมาป่าได้ก็กลัวทุกคนจะเบื่อค่ะตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป เล่น โซนฟรีสไตล์กัน นะโซนฟรีสไตล์จะเป็นโซนที่ทำคลิปได้ง่ายที่สุดแล้วค่ะ ดาวน์โหลดก่อน ทุกคนอยู่แหล่งอะไรกันบ้างนะคะ เม้นมาด้วยนะ ตอนนี้ยังรับคนเข้าแคนอยู่นะคะสายฟรีสายเติมเข้าได้หมดไม่มีบัตรเปลี่ยนชื่อก็เข้าได้นะคะทุกคน ถ้ามีบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็ค่อยเปลี่ยนแล้วก็ มา ดันแคนกับ เราได้เลยนะ ก็คือตอนนี้เราดาวน์โหลดนะคะแล้วก็มารับของกัน เดี๋ยวดูโปรไฟล์กันสักหน่อย เน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดี รอดาวน์โหลดก่อนนะทุกคน เน็ตมันไม่ดีนิดนึง ไม่ถึงหลังอะไร ใครเพื่อนสี โอเคนะทุกคนนะ ดาวน์โหลดกันก่อนค่ะ ลืมดาวน์โหลด ดาวน์โหลดแล้วมันไม่ได้เลย รอรอรอ ตอนนี้ก็คือมันยังดาวน์โหลดไม่เสร็จนะ งั้นเราต้องรอครั้งหน้าละปะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของ เราด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย